ความโศกเศร้าเสียใจกับชีวิตเมียฝรั่งเนาะ ต่างแดนพี่น้องขาอย่างก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่เขาด้วยเนาะแฟนพี่เขาเพิ่งเสีย นะคะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะรู้สึกว่างานศพจะเป็นวันพุธนี้ที่เขาจะเผาเนาะเพราะว่าเมืองฝรั่งเนี่ย เวลาเข้าเผาที่นะเราพอออกจากโรงพยาบาลเสร็จเขาก็จะเข้าไปอยู่ในที่เก็บศพเนาะถึงเวลาเปิด ก่อนที่จะเผา1วันและวันพุธเขาก็จะเผาก็จะไปเจอนู่นละวันอังคารนะคะตอนเย็นนะรวมญาติแล้วก็เผากันเนาะชีวิตชีวิตชีวิตความทุกข์นะการอยู่ด้วยกันมานาน เนาะ การอยู่ด้วยกันมานานด้วยหัวอกคนว่าเป็นเมีย นี่แหละคือจุดประเด็นที่เจอกันหลายคนนะคะ พี่เขาก็เช่นกันพี่เขาตอนนี้ก็ตก61ปีมาอยู่ที่นี่ก็20เนาะ21ปีนะจะเต็มละจะเข้าเนี่ย21ปีอีก 2-3 วันแกว่างั้นนะคะมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง บ้านช่องที่เขามีมาก่อนแล้วเขาก็มีลูกชายอยู่2คน ลูกชายเขาก็โตแล้วมีลูกมีครอบครัวแยกย้ายกันออกไปนะคะ และทีนี้งานศพที่ผ่านปัญหาคือตั้งแต่จุดเริ่มต้นพอสามีเสีย นะคะ ก็ลูกเขาคนโตเขาก็มาเคลียร์นะคะว่าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจัดการอันนี้อันนั้นให้นะเธอไปพักผ่อนเมืองไทยได้เลยนะคะอันนี้คือการปรึกษากับยายจ๋าเนาะเพราะว่าต้องเผาวันพุธนี้ ได้เปิดสายคุยกันแล้วก็เลยบอกให้แกเขียนมามันจะได้ละเอียดนะคะ เปิดสายคุยกันให้กำลังใจแกเนาะ แล้วแกก็บอกว่าพี่ไปดีไหมยายพี่ไปดีไหมพี่ก็ไม่คิดอะไรมากหรอกเพราะว่าลูกชายพี่ก็อยู่นี่นะลูกครึ่งด้วยกันนะคะก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายเพราะวัยรุ่น18นะคะวัยรุ่นเขาอะนะ โตแล้ว แล้วก็ เขาก็จะคุกคี ไปกับเพื่อนซะมากกว่าตอนนี้วัยรุ่นเนาะเขาก็พูดอยู่ว่าก็แล้วแต่เพราะเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งตรงนี้ พอพี่ชายเขาถามมา ว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เนาะแล้วก็คิดกันเลยจะเอายังไง นะคะเพราะว่าบ้านอะส่วนมากเนาะ เรื่องสมบัติลูกพูดขึ้นเลยนะเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้กับฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะเคลียร์ให้แบ่งส่วนให้ถูกต้องคบกันทุกคนแล้วก็จะจัดการเงินเดือนแม่ม่ายให้กับเธอแล้วก็ถามแม่เลยนะว่า บ้านเนี่ย เอาไว้ไม่ได้เพราะว่าเราอยากแบ่งนะคะแม่ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วน้องจะไปอยู่ไหนน้องก็ยังเรียนอยู่นะคะเปรียบเทียบความหัวอกตอนที่ผัวอยู่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันผัวอยู่คุยกันรู้เรื่องนะคะลูกเต้าเขานานๆมาทีพ่อป่วยมาเป็นปี กว่าๆนะคะหนักมาก็มาล่ำมาหล่อมา 2-3 ปี แต่ก็ล้มล้มลุกลุกนะคะแต่สุดท้ายที่นอนงอมมานี่ก็คือเป็นปีกว่าๆเมียก็เป็นคนดูแลนะไปนอนโรงพยาบาลบ้างแล้วอยู่บ้านเมียก็ปฏิบัติ แล้วก็ช่วงระยะหลัง2 ปี 3 ปีมานี่แกก็ไม่ได้ทำงาน เพราะต้องแยกออกมาดูแลสามีนะคะ เนาะ ก็จะจุนเจือแค่เงินของสามี แกเคยทำงาน แกเคยมีเงินเดือน แต่แกก็ต้องยอมรับว่าสามีป่วยก็ต้องเลือกที่จะมาดูแลสามี เพราะทางเมืองไทยหลังๆมานี่ก็ไม่ได้รับผิดชอบแล้วนะคะแล้วก็มีแต่ลูกชายอยู่ตรงนี้เนาะก็กินอยู่กับสามี 3 ปีหลังที่แกป่วย มาลำมาล่อมานี่ แล้วมันหนักอยู่ปีสุดท้ายนี่ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ความรู้สึกแกว่าจะเชื่อได้ไหมว่าลูกฝรั่งเนี่ย เขาจะทำให้เราจริงๆพี่ก็อยากไปพักผ่อนนะ เพราะพี่ถามลูกชายของพี่ลูกครึ่งอะนะเขาก็บอกก็ไปสิแล้วแต่เธอ เพราะเขาไม่มีความคิดอะไรเลยวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างนั้น ไม่ได้ออกความคิดเห็นอะไรเลยนะคะ เออแล้วใจพี่ก็กลัวๆเพราะฟังหลาย ๆ อย่างมาเลยมาถามยายจ๋าดู เพราะอยู่กับเธอมานานแล้วล่ะเนาะแอบฟังตลอด ครั้งนี้ทุกข์ใจมากอยากมีกำลังใจ ก็เลยเขียนเข้ามาคุยด้วยนะคะกับยายจ๋าเนาะ คิดว่าพี่ทำถูกไหม ตอนเนี้ยพี่ยังไม่นั่นนะ เพราะว่ากระดาษเดี๋ยวเคลียร์หลังจากงานศพเขาบอกว่าหลังจากเผาเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันเรื่องนี้เขาเอากระดาษมาให้พี่อ่านละ แต่พี่ก็ยังไม่มีอะไรจะดูนะเขาเรียกไม่มีอารมณ์จะดูเนาะเขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องไปอ่านหรอกเธอไม่เข้าใจอยู่แล้ว เออ เดี๋ยวเซ็นมาแล้วเขาก็อธิบายนะแล้วก็เฉยนะคะ ในความรู้สึกว่า มันจะไว้ใจได้แค่ไหน เราก็เลยถามว่าวัดที่สามีมีอะไรนะ มีบ้าน มีเงินสดเนาะ มีอะไรบ้างคิดออกมานะคะการหนังสือมอบอำนาจให้ลูกผัว ยายจ๋าบอกเลยว่าไม่อยากให้ทำเนาะเขามีพินัยกรรมไหมยายจ๋าก็ถามเนาะไม่มีพินัยกรรม เพราะเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็โอเค มีบ้านหลังนึงแหละ มีบ้านหลังนึงแล้วก็มีเงินในบัญชีอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะคะถ้าแบ่งหาร4ลูกเขา2 3ลูกเรา รวมทั้งตัวเราก็ตกเท่าไหร่แล้ว4คน นะ4คนก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่ได้หวังที่จะงกหรือว่าโลภของเขาหมดกลัวเซ็นมอบอำนาจให้เขาแล้ว จะเป็นเหมือนหลาย ๆ เคสที่ยายจ๋ามาพูด แกว่าอย่างนี้ ดีแล้วพี่ตั้งสติได้สติ อย่าคิดจะหนีปัญหา อยู่มันจนจบ เคลียร์จนเงินไม่ได้ไม่ไม่ได้ แล้วค่อยไปเมืองไทย อย่าคิดให้ใครทำแทนเราในเมื่อเราอยู่ในประเทศนี้ คนที่จะทำนะ เวลาไปงานศพอ่ะ เดี๋ยวเขาจะมีคำแนะนำเข้ามา คุยกับเขาโดยตรงไปกับเขานั่นแหละ ไปกับเขานั่นแหละนะ ลูกชายเรา คุยกับคนที่ทำกระดาษจ้างคนอื่นดีกว่านะมาเซ็นมอบอำนาจให้ลูกชายยังไงลูกชายก็ต้องมอบอำนาจให้คนทำเอกสารทำให้อยู่ดีทีนี้เขาเป็นถืออำนาจคำว่าอำนาจกระดาษใบนั้นมันจะเกี่ยวอะไรนะถ้าเกิดเขายึดเอาหมดแล้วเราจะเหลืออะไรนะคะอันนี้ กลัวไว้ป้องกันไว้นะคะละแวงไว้ดีกว่าให้มันเกิดขึ้น เนาะสำหรับมุมมองยายจ๋านะอยากไปเมืองไทยตอนเนี้ยเนี่ยมันจะจบละ เอาจริงๆไม่ได้เหนื่อยละนะความเสียใจนะเก็บไว้ในใจแต่ต้องให้ตั้งสติให้มากๆนะคะความเสียใจเนี่ยหมดผัวเนี่ยเราไม่เหลือใครละลูกเราเนาะเป็นหนุ่มแล้วก็รู้ๆอยู่ว่าเขาไปยังไงนะคะเด็กๆคือของเราพอเติบโตมาเขาเป็นวัยรุ่นเขามีชีวิตเป็นของเขาก็เริ่มจะไม่ลงตัวกันมันเป็นเรื่องธรรมดาเราจะไปยึดติดที่ลูกไม่ได้เลยนะเราต้องยึดมั่นในตัวเองเนาะยึดมั่นในตัวเองเพื่อเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้มันผ่านไปให้ได้นะคะไม่นานเกินรอ3 กว่าปี3 ปีกว่า3 ปีกว่ายังทนและดูแลสามีมาได้จนถึงณวันนี้จนเขาจากไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่จน นะ เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยนะเงินเข้าบัญชีเราเรียบร้อยแบ่งปันให้เรียบร้อยโดยที่เราอยู่ตรงนี้ นะ ให้มันเรียบร้อยโดยสบายใจอย่าได้คิดเอาแบบง่ายๆ ยายจ๋าเชื่อฝรั่งนะตอนเขามีพ่ออยู่เขารักเราในฐานะแม่เลี้ยงที่ดูแลพ่อเขานะแต่ถ้าหมดพ่อไปแล้วยังไงเราก็คือคนอื่นอย่าลืมข้อนี้แต่ถ้าเราไม่มีปัญหาเรื่องสมบัตินะ เขาซื่อตรงเรากลัวไงบอกตรงๆว่าไม่ไว้ใจอย่าไว้ใจหลายคนแล้วเซ็นให้มอบอำนาจให้คนอื่นทำเนี่ยเหมือนกับให้แม่ย่านะให้เพื่อนผัว ให้ลูกผัวเนี่ย สุดท้ายเราไม่เหลืออะไรเหลือแค่เงินเดือนแม่ไม้มันก็เป็นเคสให้เราเป็นตัวอย่างให้กับเรา สู้มันให้สุดใจพี่เคลียร์มันให้จบเราไม่ต้องใช้ระบบทะเลาะเราคุยกันดีไม่เป็นไรฉันยังไม่อยากกลับบ้านเดี๋ยวฉันจัดการเอง อันไหนที่ไม่เข้าใจเธอก็เข้ามาอ่านให้ฉันฟังได้นะแล้วพี่ก็พยายามเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาจริงอยู่มันไม่ได้100แต่เราเข้าใจถึง 70% นะอย่าใจร้อน คนที่ทำกระดาษนะให้เลือกคัมพานีให้เลือกคนที่ เขานั่นนะแล้วเขาก็จะแจงให้กับเราเพราะเราจ้างเขาทุกอย่างเงินต่อยอดเงิน เราเอาเงินในบัญชีสามีเขาจะเคลียร์เองแหละนะมีบิลออกมาเนี่ยช่วงตอนนี้เขาระงับเงินแล้วถูกไหม เวลาบ้านจริงอยู่เมื่อก่อนเราไม่ได้ใส่ใจแต่ปัจจุบันเราต้องยื่นแล้ว มันจะมีบิลเข้ามาพอบิลเข้ามาปั๊บเนี่ยเราก็จะรวมบิลนี้ไปที่ธนาคารนะคะเขาก็จะจ่ายให้ถึงเขาจะไม่เอาเงินสดออกมาให้เราแต่เขาก็จะหักจ่ายให้ลูกชายของเราก็พยายามดึงให้ช่วยเหลือเนาะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทนอีกหน่อยพี่อย่ารีบ นะตอนนี้เราหมดกรรมละแต่ สิ่งตอบแทนเราที่เขาเหลือไว้ให้กับเรานะ อย่าได้เสียเปรียบ นะ อย่าได้เสียเปรียบเราไม่ได้ไปเอาเปรียบใครเราไม่ได้คิดที่จะรวบของลูกเขาทั้งหมดเพราะเราก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งหมดเช่นกันนะคะตามกฎหมายว่าเมียจะได้ 50% หรือลูก 50% แบ่งกัน3คนยังไงเราก็มาดูกันอีกที นะคะอย่าให้ลูกเป็นคนเดินเรื่องโดยการเซ็นมอบอำนาจให้กับลูกไปต่อยอดกลัว เป็นห่วงเพราะว่าเคสแบบนี้มันเยอะมากเนาะยายจ๋าขอกอดนะคะ อีกไม่นานเกินรอเต็มที่ถ้าไม่มีเรื่องราวนะสมบัติไม่ได้เยอะแยะอะไร3 เดือนก็จบแล้วพี่ นะเคลียร์เงินเดือนไม่พี่ก็อายุเยอะแล้วเนาะเคลียร์เงินเดือนไม่นะคะรอเรื่อง บ้าน ถ้าพี่จะคุยกับลูกกับผัวยังไงกับลูกยังไงพี่จะอยู่ต่อ หรือจะแบ่งยังไงในเงินจะพอยังไงพี่ก็มาเคลียร์กันทีละอย่างใจเย็นๆ อย่าให้เขาออกความคิดหัวคิดก็คือออกมาได้แต่เราก็ต้องกล้าเสนอในมุมของเราด้วยแบบเคลียร์ๆอย่าบอกแค่ว่าฉันไม่รู้อะไรอ่ะเธอทำไปเหอะ คนที่ผิดพลาดนะประสบการณ์ที่เราเอามาเล่าสู่กันฟังก็คือความเชื่อใจ นะฮะไว้ใจคนใกล้ตัวนี่เจ็บกันทุกคนนะฮะคิดว่าลูกฝรั่งเราเลี้ยงมาจนโตนะเขารักเรา กี่เคสละพอพ่อตุยแล้วให้แม่เลี้ยงออกจากบ้านนะฮะเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจคุณพี่นะคะทุกคนก็โชคดีที่เขาไม่ได้เขียนพินัยกรรมยกให้กับใคร แต่มันก็ต้องไปตาม กฎเกณฑ์ แล้วก็แบบอย่างไปตามสติเนาะถ้าเกิดว่า หาคนช่วยเนาะได้ฟังของคุณชัยบ้างไหมเนาะทนายของคุณชัยอยู่ในเบลเยียมก็มีนะ แต่ก็ดูอะเพราะว่าการที่เราอยู่ในเบลเยียมเนี่ยการ เราไปงานศพมันจะมีคนแนะนำเรานู่นนี่นั่นให้เราพยายามคุยกับคน ตรงกันข้ามยายจ๋าก็เชื่อว่าพี่เขาก็พอพูดได้ฟังรู้เรื่องนะคะพยายามเราอย่าใช้คำว่าเอาความสบายใช้คำว่าเอาความสบายมักง่ายยกให้คนอื่นทำให้เนาะหวังฟรีไม่อยากเสียเงินนะคะเอามันให้ถูกต้องเอามันเคลียร์พยายามถามซ้ำเขาอธิบายให้เราซ้ำแน่นอนเพราะเราจ้างเขาทำงานนะไม่ได้ใช้ฟรีอย่าลืมข้อนี้ และเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนไทยที่ไม่รู้ละเอียดอ่อนแต่การเข้าใจเรื่องเงินเดือนใหม่ๆถ้าเขาพูดเอ่ยมานะพูดภาษาเนี่ยนะ อย่างเงินธนาคารอย่างบ้านเราก็เข้าใจอยู่แล้วแล้วเขาก็จะพูดประมาณเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วว่าเฉลี่ยกันไปเนาะถ้าไม่มีอะไรขัดแย้งแต่ถ้าออกตามตัวบทกฎหมายก็ไม่มีใครขัดแย้งกันได้นะคะมันก็ได้ตามสิทธิของเขาเราจะรวบก็ไม่ได้ลูกจะรวบเราก็ไม่ได้ถ้าเราไม่เซ็นให้นะคะ ไม่มีสิทธิ์เต็มร้อยเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจ ทนอีกนิด สักประมาณเอาเต็มที่ช้า 5-6 เดือน แล้วค่อยกลับไปพักผ่อน นะยายจ๋าเข้าใจความเหนื่อยล้าความเสียใจ นะคะ อยากพัก อยากกลับไปผ่อนใจ แต่เราอย่าหนีปัญหาไป มันอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ นะให้กับเราก็ได้กลัวไว้ ดีกว่าคิดไว้นะ ดีกว่าแก้แย่แล้วมันแก้บ่ทันพี่เอ๋ย จริงๆ